สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนวันนี้ยูเซ่ด้วพี่น้องเสียงดังก็ขอโทษขอามแม่ด้วพี่น้องยูเซ่ลงมาหล่อเซ่ลงมาเบิ่งเขาสอนกุ้งพี่นะได้เป็นเบิ่งก็เลยพี่น้องพี่น้องนำเซ่ไล่ไล่พี่น้องคนตกมือนี้มืดๆเนี่ยนำเซ่ไลยพี่น้องจะย่านเนี่ยจะมาคำมาสอนสอนปลาไล่พี่น้องซอนกุ้งสอนปลาแลิกกั มีบาเพิ่กับก้อยแล้วก็มี่พอบ้านเห็นเาเพิ่นมาสอนปลาเห็นเรามาสอนกุ้งแต่ลายปะวัดชวนน่คกันเลยเนาะวัดชวนเอน่งว่มินี่ไอเพื่อนกับพอบ้านเพิ่นสอนกุ้งพี่น้องแล้วเงลายอะไหวาไว้า

นี่คือกุ้งเชสัํำซอยต้ได้แน่นอาใช่เวลาได้เซวะบ่ไดอ้วเอาไม่ได้แล้วครับเระจาันในการใดเมยได้แล้วประชีดูสาวของกระพานแล้วไปเอาถ่วยไปเอาถัวยกับมักเพชรอะไรนะข้าหคัวนะไรอะเป็นนู่นเป็นัวเกลือหัวหอมน้อเหรอนม่ไปสื่อเมามี่บอกเนี่ยเมา่บอกปลุกอยู่ในทางล ิบก้อยุ้งก็ได้จะเมื่อเจ้ามามาอถีัเนาะเมงกมมีแล้วาฮ่่อยไปแล้วเมี่ยงกะมีราที่แ่ยังเมียอยเปือนเขาทาแล้วป่ะเดี๋ยโ คนเนี้ยงมีมันหลายนะวายไดตายคนหมากมันยจะปักซีก็มีเด้คนนี้มันนะักซี่ก็มีเฮ้ยวอามัน่ีทำไมดเจอพบ้านขังตะิดเรากพามาสอนปลุกเลยเนาะมานได้มานได้มานนี่แหะพบ้านเป็นน้ำพบ้านมานี่มาเลยเป็นยังไม่จะมาพราะว่าน้ำมันลายพุ่งขึ้นมาจิกสว่วงมาเอ้าเอ้าเป็นยังไงนะ mười à. sang hàn đây bừng, bừng, phân tích hai cái này. làm lái vậy nào, dù xe xăm thoi đấy dù ban báo cung lại đây, nào. bye bye Đi có phần tức thế nào Có phần Để, nó. Không để lá đây nó. lái tơ để phần nào lái tơ Nào vừa coi có nam lại này น้ำลายกุ้งขึ้นพี่นอ้องกุ้งขึ้นลาก็ขึ้นแต่ลายด้พีน่น้องลายพี่น้องลาย,ลาย แล้วมื้อนีเปล่ากุ้งบริด้ลงเด้ไป่น่องเพราะว่าบริด้เตรียมอุปกรณ์มาไป่น่องเ้ยขอโทษขออภัยนำด้อพไปน่องเด้นน,นํำหลายนะบิ่ง

ได้ชิคัมอะไพี่นอ้องมื่นออกหน้าดิพี่นอ้องมื่นออกไปไทยหัวพี่น้องเออมื่นออกไปทยหัวมืันดีฝนตกแห้งไงมันนี่ตกแหง้งอย่างีฝนมืันนี่ว่าสิ้นเดือนอะไรพี่น้องสิมเมื่อเิโน่จิไปสลอเพื่น้องหนึ่งพันซ้ำ ว่าเพื่อไรเมื่อสรรองกับไปอนปุนเพื่ออะไรเมื่อสรรองกับเพื่อนเราก็เคยนะแล้วก็เจดันเนาะอ่าจจ <c oughs> อเจดันเจดันก็ขอบคุณเพื่อนหลายหลายเลยเพื่อนซอยดันเพื่อนเราขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเอฟซีทุกๆตัคนเพื่อนเราขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เพื่อนเราขัวได้เพื่อนเราขัวเซซย,ยสมซอยงามเด้เพื่อนกันไป ได้ป่ะก็ได้ลายไปเลยถุงเลยเออเก็บๆๆไม่พี่น้องได้เป็นตัวเป็นตัวนะพี่น้องชดายพี่น้อง <ๆๆ S 1> ยังลงแต่ครับว่ามีอุปกรณ์น้ำบริเตียมโตมากพี่น้อง ออกมาลินจะสวยไปหน้องก็เลยพอดีเห็นขีดข่าวจังหวะเลยพี่น้องจะได้กันถืออุปกรณ์มาในกระขักเลยพี่น้องเนี่ยพี่น้องหลายเติบเลยไอ้บึงเปิ้ลที่นี่นะก้อยให้กินคือปุ๊บอันนี้ก็บทุกคือกันนะสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อยหลายเติบพี่น้องไปเบิ่งนี่แม่เพิ่นนะครับพี่น้อง เคนใส่ซีวีองสอนโอ้ยลงบ่ได้พี่น้องโอ้เสียดายพี่น้องอยากลงอยากลงแห้งเลยพี่น้องแต่บรามีอุป,ปกรณ์น,นะพี่น้องเนาะบราได้เตรียมพร้อมมามือหนาเด้อพี่น้องเด้อยมือหนาจะพามาเบิ่งพี่น้องคัากันที่พี่น้องเดชคนสอนโอ้คักค้าค้าพี่น้อง อยู่เซ่ยพื่นเนาะลงมาเล่าเซ่เลนี่พอบ้านคนมาเยี่ยมมาเยี่ยมเห็นยังตากล้องพอบ้านเป็นยังเป็นเปนตากล้องของพอบ้านพี่น้องเดี๋ยวตากล้องเนาะตากล้องตากล้องชิมวยดี น้ำแห้งหี่องไอเลย่างรอวันนี้ใกล้จะขับเออนำหลายนำหลายพี่น้องก็ขับมาหากินจักจักลอยข้ามปาไปอยู่แต่เสียวๆนะตะก,กี้แต่อจอกน้อยลอยอยู่พี่น้องแต่ว่าันนี้กูบวกล้าแล้วบูดื้อนะน้องมิงกับน้องอานท์เพิ่น อยู่เพื่อนได้เป็นน้องเพม่อนคนได้มานำน้องอน้นกาไข่ไข่แน่แหละคนเป็นไข่นะพี่น้อง <F le arn> เ,เ,เพม่อนไปสักยาแล้วเพม่อนเป็นไข่กันถือว่าไข่แน่แหละพอเราเสร็จโตเราจะกินยานะเพี่อน้องกินยานา้ากาเริ่มไข่แน่แหละกาขอบคุณเด้อขอบคุณทุกทุกคนนะนะคอมเมนต์ให้กับรางใจน้องอน้นให้ดีไว้ก็ขอบคุณหล,ลายๆเด้อขอบคุณหลายๆแล้วก็ขอบคุณ,ลล <c oughs> คณทุกคำเตือนเนาะมันมีมี พี่น้อง да เตือนเในเห็ said, like ุการณ์ที่นี่นาก็ขอบคุณละลายไปหน้องบอกเดี๋ย้าผิดพลาดประการใดก็บอกได้เลยไปหน้องเยพร้อมผัดฟังแล้วก็มักตอบคอมเมนต์ไปหน่อยมีคอมเมนต์ไรก็ได้ก็ไล่ตอบให้เมื่อสไปหน่อยมักไอ้นี่ตัวนี้ของคุณละลายของคุณละลายไปหน่อยอากาศเย็นไปหนน่อยก็แหละขั้นน้องอนุ่นเป็นดีขาดเปหน่อยให้ดีขาดก็โชวคดีเพิ่นยังเป็นไข่บุคขันสบายเพิ่นดีขาดเลยจะพาเพิ่นมาหล่อดไปหน่อยมันเย็นอยู่เซฟพามันหนังดิบไปหน่อย ภาสามีมะนังลิลเย็นแค่เลยไปเนด้หลายเลยตึกบ้านเดียวไปนี่ไ่ได้ตึกเลยอินดี้ว่าอินอินดี้ตึกบ้านเดียวเต็มพี่น้องเลยพี่เนาะเป็นไปตึกปลาไปหน่อยเต็มไป้องคนหลายมวนมาหนีมวลมวนมวลที่แรกก็ว่าสิลงมาลิหรืออะไม่ได้ตั้งใจเราขนว่า ผูที่ลงมามันได้แก่ที่เตรียมตัวมาแต่ว่ามัอนี้ขอโทษควาไพ่เล่นเพื่นเราไ่ได้เตรียมตัวก็เริ่มไ่ได้ลงพื่อนเราไให้อ้ายเพิ่งกับพ่อบ้านเพิ่งล่วงไปเนาะส่วนเป่ากุ้งกับไม่ลงไม่น่าอะไรเลยที่ลงเลยวันนี้ก็ขอลาบีลาน้องไป็นที่นี้ได้เพื่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พ่อกันใหม่ได้เพื่อนเราฝากกดไลค์กดแชร์จ่องกุ้งเปล่าล้านได้เพื่อนเราเด้อ